สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านครับ กลับมาพบกับรายการ Stock Signal ครับวันนี้ก็เรามาส่งท้ายประจำเดือนสิงหาคมครับ ด้วยวันนี้นะครับมีประเด็นหลายเรื่องทีเดียว เดี๋ยววันนี้ผมขอเริ่มต้นด้วยส่วนตัวปัจจัยต่างประเทศก่อนนะครับ ปัจจัยต่างประเทศวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียหลายๆตลาดเปิดมาแล้ว มีบางตลาดครับบวกขึ้นมาร้อนแรงทีเดียว อย่างเช่นในส่วนตัวตลาดหุ้นนิกเกอิหรือญี่ปุ่นครับ ตลาดนี้ก็เมื่อเช้านี้บวกขึ้นมาถึง สี่ร้อย จุดนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วที่มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง นะครับ ก็เนื่องจากทางนายกรัฐมนตรีนะครับ มีการลาออกไปนะครับ ก็ วันนี้ครับมีข่าวมาว่าทางวอร์เรน บัฟเฟตต์มีการเข้าไปซื้อหุ้นของทางบริษัทญี่ปุ่น หลายบริษัททีเดียว ก็ทำให้ sentiment ตลาดเขาวันนี้ปรับตัวขึ้นค่อนข้างดีครับ มีตัวเลขเศรษฐกิจของจีนครับ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ตัวเลขภาคการผลิตออกมา ตัวเลขอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ได้นะครับ ถ้าตัวเลขสูงกว่า ห้าสิบ เนี่ย แปลว่าเศรษฐกิจ มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัว อันนี้ก็เป็นในส่วนตัวปัจจัยต่างประเทศที่วันนี้นำมาฝาก แล้ววันนี้คิดว่าคงมีคำถามจากท่านผู้ชมแน่นอนครับว่าหุ้นปูนใหญ่ทำไมวันนี้บวกแรงทีเดียว สัปดาห์ที่แล้วมีการปรับตัวลงไปลงไปทำโลเลยครับ แต่วันนี้กระโดดขึ้นมานะครับ ก็มีเรื่องกับการ ซื้อหุ้นตัวแม่คือตัวปูนใหญ่นะครับ สามารถจะเข้าไปซื้อแล้วครับ แล้วก็สามารถจะเข้าไปจองตัวหุ้นตัวลูกนะครับ ที่จะเข้าตลาดก็คือตัวหุ้น เอส ซี จี พี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น sentiment ของตัวหุ้นปูนใหญ่ที่วันนี้ราคาหุ้นมีการกระโดดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็นอกนั้นนอกจากนั้นครับจะมีปัจจัยในเรื่องของตัวกลุ่มสายการบินครับ ก็อาจจะมีมาตรการกับตัวมาตรการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มสายการบินครับ เป็นมาตรการซอฟท์โลน นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็คาดว่าประมาณสักเดือนตุลาคมนี้น่าจะได้เห็นได้เห็นความชัดเจนครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยในตลาดที่วันนี้นะครับ มีหลายๆอันที่น่าสนใจวันนี้นำมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับ มาดูรายละเอียดตัวหุ้นครับวันนี้มีหลายตัวน่าสนใจนะครับมีตัว ซี เค กับ ซี เค อยู่ในกลุ่มทางด้านตัวรับเหมาก่อสร้างก็ต้องว่ากลุ่มนี้ราคาหุ้นค่อนข้างจะ ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะครับถ้าดูจากราคาเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ดูนะครับ ราคาหุ้น ซี เค นะครับ ราคาลงมาพอสมควรครับแต่วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยราคามีการขยับขึ้นไปนะครับเรายังคงมองว่าส่วนตัวกลุ่มรับเหมาครับประเด็นที่สำคัญหรือว่าคีย์หลักๆก็คือเรื่องการประมูลนี่แหละนะครับก็คิดว่าหลังจากนี้ต่อไปในช่วงครึ่งหลังนะครับงานประมูลที่ปัจจุบันมีภาพของการ delay หรือล่าช้าออกไปในช่วงต้นปีเนี่ยน่าจะเริ่มประมูลได้แล้วนะครับโครงการโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยน่าจะเริ่มทยอยเข้ามานะครับแล้วประกอบกับ ซี เค ก็ค่อนข้างจะมีงานในมือหรือ backlog ก็พอสมควรครับเพราะฉะนั้นก็อาจทำให้ sentiment ในส่วนตัวกลุ่มรับเหมาโดยเฉพาะ ซี เค เนี่ยน่าจะได้เห็นภาพของการฟื้นตัวเกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นมีการขยับขึ้นไปได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับในส่วนตัว ซี เค นะครับเราแนะนำซื้อนะครับแล้วก็เรามองราคาเหมาะสมที่ราคา ยี่สิบสอง บาท อีกบริษัทหนึ่งครับเพิ่งจะรายงานกำไรไตรมาสสองมาคือตัวแบม แบมเป็นบริษัทในกลุ่มไฟแนนซ์นะครับก็คือซื้อหนี้มาบริหาร กำไรไตรมาส ที่ผ่านมานะครับคือไตรมาสนี้นะครับไตรมาสที่สองมาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกล้านเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีครับมีการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นก็เป็นปัจจัยกดดันต่อในส่วนตัวหุ้นแบม การตามหนี้การทวงถามหนี้ก็เป็นค่อนข้างทำได้ค่อนข้างล่าช้าอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ส่งผลให้กำไรออกมาไม่ค่อยดีแต่ถ้าเรามองถัดไปไตรมาสสามเนี่ยเราคิดว่ากำลงกำไรน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับตัวในส่วนตัวหนี้นะครับตัว Debt Release Program ก็น่าจะหมดละนะครับก็น่าทำให้ในแง่ของตัวรายได้น่าจะเริ่มกลับเข้ามานะครับการตั้งสำรองนะครับที่ผ่านมาอาจจะมีการตั้งสำรองเยอะในช่วงไตรมาสสองนะครับอาจจะเริ่มลดลงแล้วก็จะหนุนกลับมาเป็นรายได้ได้เพราะฉะนั้นตัวแบมก็สถานการณ์ดูน่าจะดีขึ้น นะครับมีมาตรการเกี่ยวกับตัวพวกคลายล็อกดาวน์อะไรต่างๆอันนี้ก็ส่งผลในแง่บวกต่อในส่วนตัวไตรมาสสามนั้นไตรมาสสามกำไรเราคิดว่าน่าจะกลับขึ้นมานะครับเราทำตัวเลขไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก พันล้าน นะครับก็น่าจะดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสองตัวนี้ก็ราคาหุ้นจริงๆไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่นะครับแต่ก็ผมมองว่าถ้าไตรมาสสามกำไรออกมาเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ประมาณสักพันกว่าล้านได้เนี่ยก็น่าทำให้ราคาหุ้นมีโอกาสการปรับตัวขึ้นนะครับเรามองราคาเหมาะสมให้ราคาไว้ที่ราคา ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ครับ อีกบริษัทหนึ่งครับเป็นตัวกราฟ ก็มีการแจ้งตลาดครับว่าจะมีการเข้าไป stake เพิ่มคือไปซื้อหุ้นตัว Intouch เพิ่ม ตอนนี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับแต่ก็จะมองว่าซื้อเพิ่มต่อนะครับแต่ว่าสัดส่วนก็คงไว้ไม่เกินระดับร้อยละสิบนะครับซื้อเพื่ออะไรครับซื้อไปเพื่อที่จะเอาคาดหวังเรื่องผลตอบแทนเรื่องปันผลเนี่ยนะครับก็จริงตัว Intouch ก็เป็นหุ้นบริษัทหนึ่งที่มีการจ่ายปันผลค่อนข้างดีจ่ายทุกไตรมาสแล้วก็เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มจ่ายปันผลสูงด้วยอันนี้ก็เรามองเป็น sentiment ในเชิงบวกต่อหุ้นตัวกราฟครับ มาดูอีกในส่วนตัวกลุ่มนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นคำถามจากท่านผู้ชมค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เราก็มีสรุปรายละเอียดกับตัวกลุ่มธนาคาร กลุ่มธนาคารที่ผ่านมาราคาหุ้นอาจจะไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ แต่สัปดาห์ที่แล้วมีมาตรการอันนึงที่เข้ามาคือมาตรการทางแบงก์ชาติพูดถึงก็คือว่าอาจจะมีการรวมหนี้นะครับว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อต่างๆเนี่ยนะครับสามารถจะเข้าไปรวมกับตัวสินเชื่อบ้านได้ คราวนี้มองยังไงนะครับจริงๆเนี่ยนะครับจากปัจจัยนี้เนี่ยเรามองว่าจะส่งผลกระทบในส่วนตัวหุ้นกลุ่มธนาคารหรือรายได้นะครับ ก็คือจะมองว่ากระทบในวงเงินที่ค่อนข้างจำกัดครับไม่ได้กระทบเยอะมากอาจทำให้ส่วนต่างหรือดอกเบี้ยหรือนิมนะครับลดลงไปบ้าง ผลกระทบดูไม่เยอะครับ ทั้งแบงก์ขนาดใหญ่แล้วก็แบงก์ขนาดกลาง เพราะฉะนั้นมาตรการนี้ที่ออกมาเนี่ยเรามองว่า sentiment ดูจะเป็น sentiment อาจจะไม่ได้บวกมากแล้วก็ไม่ได้ลบมากมองกลางๆนะครับ ผมกำลังมอง key สำคัญคือในช่วงไตรมาสสามครับถ้าในส่วนตัวกลุ่มแบงก์เองการตั้งสำรองไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับอาจส่งผลให้ในส่วนตัวงบกำไรเนี่ยอาจจะมีการฟื้นตัว เพราะฉะนั้นในส่วนตัวกลุ่มธนาคารผมกำลังรอประเด็นตรงนี้ครับก็ขอรอตัวเลขที่ออกมาไตรมาสสามแล้วกันนะครับถ้าออกมาค่อนข้างดีเนี่ยน่าสนใจทีเดียวครับเพราะว่าราคาหุ้นจริงก็ค่อนข้างลงมาลึกพอสมควรละ ส่วนประเด็นมีข่าวครับก็ขอพูดถึงตัว ซี พี ออล นะครับก็ได้สิทธิ์แฟรนไชส์นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ในตลาดในประเทศลาว อันนี้ก็มองเป็น sentiment เชิงบวกต่อหุ้นตัว ซี พี ออล นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องตัวภาพของตัวข่าวแล้วก็หุ้นที่วันนี้นำมาฝากครับ มาดูตลาดครับวันนี้ผมขออนุญาตเปิดนะครับช่วงเช้าตลาดหุ้นเปิดมาแล้วเป็นไงบ้าง ถือว่าตลาดหุ้นเอเชียวันนี้เปิดมาใช้ได้นะครับ วันนี้ตลาดหุ้นเรา วันนี้ก็ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ก็บวกขึ้นมาครับวันนี้บวกขึ้นมาแต่ดูจากโครงสร้างจะยังไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ ยังไม่มีลักษณะการเบรกกรอบบนด้านบนขึ้นไปนะครับจับตาอะไรบ้างนะครับ ในสัปดาห์นี้ผมจะจับตาในเรื่องโครงสร้างของการเปลี่ยนเทรนด์หลักๆนะครับที่เห็นชัดแล้วก็น่าจะเห็นได้ค่อนข้างแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น key สำคัญก็คือในเรื่องตัว ปริมาณการซื้อขายหรือ volume ตลาดนั่นเองนะยังคงมองครับว่าโครงสร้างตลาดถ้าจะมีการกลับตัว หรือว่ามีการเปลี่ยนโครงสร้าง break trend หรือเบรกกรอบแนวต้านขึ้นไปเนี่ย volume ปริมาณการซื้อขายเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดครับ คราวนี้มองจากปริมาณซื้อขายที่ผ่านมาเนี่ย volume มันอยู่ประมาณแถวๆสัก ห้าหมื่น ล้าน นะก็อาจจะไม่เพิ่มขึ้นมากหรือว่าลงลดลงไปมากแต่แล้วก็ตามครับถ้า volume ของตลาดมันกลับขึ้นมานะครับสูงกว่า ค่าเฉลี่ยก็คือระดับ ห้าหมื่น ล้านเนี่ยผมมองสักประมาณ แปดหมื่น ล้านนะครับถ้าขึ้นไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยแล้วก็ดัชนีมีการทะลุผ่านตรงระดับแนวต้านด้านบนคือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดได้เนี่ยอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างของตลาดครับก็กำลังรอเหมือนกันครับนะครับจะถามว่าเมื่อไหร่ผมคิดว่าคงจะไม่นานนี้เพราะว่า ตอนนี้โครงสร้างกำลังเป็นลักษณะการเล่นอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมที่แคบลงไปเรื่อยๆท้ายสุดแล้วคงจะต้องมีการเลือกทางแน่นอน มาดูอีกกลุ่มหนึ่งครับ ผมมองจะเป็น สอง กลุ่มที่วันนี้จะเป็นหัวข้อก็คือในส่วนตัวกลุ่มแบงก์แล้วก็กลุ่มไฟแนนซ์ทั้ง สอง กลุ่มนี้ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย volume ค่อนข้างดี ราคาหุ้นมีการขยับขึ้น น่าจะมีคำถามครับว่า สอง กลุ่มนี้ กลุ่มไหนชาร์ตจ๋ากว่ากันสวยกว่ากัน กลุ่มไหนบ้างที่มีสัญญาณการเปลี่ยนโครงสร้าง กลุ่มไหนบ้างถ้าเลือกจะเป็นตัวที่เด่นที่สุด เรามาเริ่มต้นในส่วนตัวกลุ่มแบงก์ก่อน ผมมองราคาหุ้นแบงก์ในสัปดาห์ที่แล้วที่เรียนไปว่าขยับขึ้นมาก็จริงนะครับ เพียงแต่ว่าโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยมันกำลังขึ้นไปยังไม่เบรกโซนต้านนะครับ ก็คือยังไม่เปลี่ยนกรอบหรือการวิ่งเบรกแนวต้านสำคัญขึ้นไป indicator ยังคงทำงานได้ดี มีการฟื้นตัวจากภาพ oversold หรือกรอบล่าง แต่ก็ยังไม่เบรกเช่นกัน อันนี้เป็นค่า อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็เลยขอมองว่าแบงก์ผมยังมองว่าโครงสร้างยังไม่ใช่จุดกลับตัวนะครับ เป็นจุดการ rebound จากการลงแรงซะมากกว่า มาดูส่วนตัวกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ย กลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยกำลังจับตาครับ เพราะว่าทรงไฟแนนซ์ในสัปดาห์ที่แล้ว หุ้นหลายตัวเนี่ยมาพร้อมกับ volume ที่เรียกว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างผิดปกตินะครับ สูงกว่าค่าเฉลี่ย ไฟแนนซ์รอบนี้จับตาครับ จับตาเรื่องอะไรก็คือในเรื่องของการ break trend โครงสร้างปัจจุบันในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถือว่าปิดขึ้นมา อันนี้เป็นรายสัปดาห์นะครับ ชนกรอบด้านบนหรือกรอบสามเหลี่ยม ถ้าในสัปดาห์นี้ กลุ่มไฟแนนซ์สามารถจะเล่นได้ดีต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะเบรกตรงระดับแนวต้านตรงนี้ ซึ่งถ้าดูจาก indicator อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเห็นภาพค่อนข้างดี แล้วก็ลองลากเส้นดูเนี่ยมันมีการทะลุไปแล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มไฟแนนซ์ดูน่าจะเป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าได้ลุ้นครับในสัปดาห์นี้ ถ้าเลือกครับก็อย่างที่เห็นภาพชาร์ตนะครับ ก็ขอเลือกไฟแนนซ์น่าจะดูมีลุ้นมากกว่านั่นเอง วันนี้หุ้นมีเพิ่มเข้ามาจะเป็นตัวสวัสด์ในกลุ่มไฟแนนซ์ครับ อย่างที่เรียนไปว่าส่งมาดีครับ ผมขอเลือกสวัสด์เป็นตัว top pick มีตัว พี อาร์ เอ็ม แล้วก็ตัวเมเจอร์อีกสองตัว เป็นตัวที่ราคาหุ้นดูชาร์ตน่าสนใจ ส่วนตัวถอดออกจะเป็นตัวในกลุ่มพลังงาน คือตัวพสผเลือกไปสัปดาห์ที่แล้ว เพราะคาดหวังว่าราคาหุ้นน่าจะขยับขึ้นตามราคาน้ำมัน มี hurricane season เข้ามา แต่ว่าปรากฏว่าก็ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ ผมก็เลยขอเลือกถอดออกครับ หุ้นในพอร์ตยังคงเหลือตัว BEM นะครับ ในกลุ่มขนส่ง มีตัว ที ยู ซี อาร์ ซี เค ซี อี เอ ดับเบิลยู ซี ซี พี เอ็น โอสถสภา ที เอฟ จี อาร์ บี เอฟ แล้วก็ ที บี เอส ซี อันนี้เป็นหุ้นที่ยังคงไว้ในพอร์ตครับ มาดูชาร์ตกันครับ ตัวแรกตัวสวัสด์อย่างที่เรียนไปว่าสัปดาห์ที่แล้วมาทรงดีเลยกำลังมองจังหวะของการเปลี่ยนโครงสร้างครับกำลังมองถึงทรง pattern ของการ break trend ก็สัปดาห์ที่แล้วถือว่าใช้ได้ ผมมองราคาปัจจุบันกำลังขึ้นมาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยละทำให้โมเมนตัมของการกลับขึ้นไปเล่นขาขึ้นในรอบนี้เนี่ยน่าจะทำได้ค่อนข้างดี Indicator อาร์ เอส ไอ ปัจจุบันค่าเกิน ห้าสิบ แล้วเนี่ยบ่งชี้ว่าโครงสร้างค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ตัวสวัสด์ก็เลยขอเพิ่มเข้ามาในพอร์ต โดยราคาเป้าหมายในเชิงตัวชาร์ตเนี่ยผมขอเลือกไว้ที่ราคา ห้าสิบสาม ครับ แล้วก็ stop loss เผื่อที่ราคา สี่สิบหก บาทครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว พี มามารีหรือตัวย่อคือตัว พี อาร์ เอ็ม โครงสร้างหุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างที่เป็นรูปแบบขาขึ้นมาอย่างค่อนข้างดี เวลาลงมาทดสอบจุดรับเป็นจุดที่ราคาหุ้นก็มักมีการฟื้นตัวกลับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะยืนยันภาพของตัวหุ้นตัว พี อาร์ เอ็ม ได้ว่าอยู่ในโครงสร้างที่เป็นรูปแบบขาขึ้น อันนี้มองด้านบนครับว่าขั้นบนแล้วเนี่ยราคาหุ้นจะกลับที่ตรงไหน ก็ลองใช้ชาร์ตมาเข้ามาประกอบนะครับ ก็จะมีแนวต้านอยู่โซนตรงนี้ครับ จะอยู่ที่บริเวณ สิบ บาทนั่นเอง เอ็ม เอ ซี ดี สวยแล้วนะครับ มีจุดกลับตัวแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเมเจอร์ในกลุ่มตัวตัวมีเดียตัวนี้ก็หายไปนานมาก แต่ดูจากโครงสร้างในสัปดาห์ที่แล้วถือว่าไม่ธรรมดาครับ มี volume เข้ามาอย่างสูงกว่าค่าเฉลี่ย ราคามีการขยับขึ้นหรือเบรกแนวต้านสำคัญขึ้นไป อันนี้สอดคล้องกับ volume ด้วย ก็เลยขอเลือกตัวเมเจอร์ ราคาเป้าหมายมอง สิบเก้า นะครับ แล้วก็ stop loss ที่ราคา สิบเจ็ด บาท เดี๋ยววันนี้มาดูซิว่าหุ้น สาม ตัวที่เลือกไปแล้วตอนเช้าเป็นยังไงบ้างนะฮะเรามาดูตัวแรกนะครับ จะเป็นตัวสวัสด์ราคาดูวันนี้เปิดมาทรงๆครับนะครับ ก็ยังถือว่ายังโอเคนะฮะลุ้นการฟื้นตัวกลับขึ้นไปต่อสัปดาห์นี้ น่าสนใจครับ ทะลุระดับด้านบนคือไฮสัปดาห์นี้ได้เนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นมีโอกาสขยับขึ้นไปได้ดี พี ไอ เอ็ม วันนี้ก็จ่อๆจะ break high ในรอบสัปดาห์เหมือนกัน คาดหวังบริเวณ สิบ บาทครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวเมเจอร์ วันนี้ราคาขึ้นต่อนะครับ วันนี้ราคา สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบ สิบเจ็ด บาท แปดสิบ แล้ว break high ขึ้นไป ก็น่าจะเป็นผลจากในส่วนตัวโครงสร้างที่ในสัปดาห์ที่แล้ว เป็นลักษณะการ break trend นั่นเอง อันนี้ก็เป็นหุ้น สาม ตัวที่วันนี้แนะนำท่านผู้ชมไปตอนช่วงเช้าเปิดมา ดูถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับมาดูคำถามครับ ใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับอ่ะนะครับ มาคำถามแรก ขอแนวรับแนวต้านปตท.คุณพรเทพใช่ไหมฮะคุณพรเทพถามมาอ่าครับ มามองปตท.ครับ แนวรับปตท.สำหรับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยผมมองโครงสร้างจะเป็นรูปแบบการออกข้างนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบแนวรับเนี่ยคงจะมองเป็นกรอบก็คือไซด์เวย์นะครับ กรอบด้านล่าง สามสิบหก ครับ ด้านบนอยู่ที่ราคา สี่สิบ บาท จะเป็นกรอบของตัวปตท.ถามว่าจะไปทางไหน ผมมองปตท.รอบนี้จริงๆ โครงสร้างอย่างที่เรียนไปว่าถ้าหลุดกรอบล่างอาจจะไม่ดีนะครับ ที่ราคา สามสิบหก เนี่ย แต่ในส่วนตัวเนี่ยคิดว่าราคาหุ้นปตท.น่าจะยืนได้ก็คือจะสามารถสู้และยืนบริเวณ สามสิบหก บาทได้ จะไปลุ้นกรอบด้านบนซะดีกว่านะครับ ที่บริเวณ สี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นราคาที่ลงมาตรงโซน สามสิบหก เนี่ยผมคิดว่าก็ดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับการเข้าไปซื้อบริเวณตำแหน่งแนวรับนะครับ แล้วก็มองจุดต้านที่ราคา สี่สิบ บาท ก็ราคาหุ้นดูจากทรงโครงสร้างน่าจะยืนได้ครับ ผมมองไม่น่าหลุดบริเวณ สามสิบหก บาทครับ ตัวกราฟนะครับคำถามใน YouTube เป็นยังไงบ้าง ราคาหุ้นตอนนี้ สามสิบสาม บาท ถือว่า โครงสร้างตัวหุ้นกราฟสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาใช้ได้ทีเดียวนะครับมาพร้อมในเรื่อง indicator ที่สัญญาณเริ่มกลับตัวครับ สิ่งที่เห็นก็คือราคาเบรกขึ้นมาแท่งนี้เนี่ยเป็นแท่งที่ดูค่อนข้างจะมีน้ำหนักเยอะทีเดียว ก็คือเป็นลักษณะการเบรกตรงเส้นสีขาว นะครับ เส้นนี้จะเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับ ที่ผ่านมาอาจจะเห็นหุ้นราคาหุ้นกราฟไม่เคยทะลุผ่านเลย แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วแท่งนี้เป็นแท่งที่ยืนยันโครงสร้างการเปลี่ยนเทรนด์ได้ดีนะครับ volume มาด้วยครับ อาร์ เอส ไอ บ่งชี้ถึงเรื่องโครงสร้างที่แข็งแกร่งครับ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นกราฟวันนี้ราคาอาจจะมีการ drop ลงมาหรือย่อลงมาเล็กน้อยเนี่ย แต่ดูตราบใดที่ราคาหุ้นที่มีการเบรกตรงราคา สามสิบสอง บาทไปแล้วเนี่ยยังยืนตรงระดับตรงนี้ได้เนี่ยผมขอลุ้นไปต่อสำหรับตัวกราฟ ราคาด้านบน คาดหวังการ break high ในรอบสัปดาห์นี้น่าจะไม่ยากนะครับที่ราคา สามสิบสี่ บาทเนี่ยผมมอง พอดีมองไปด้านซ้ายมือนะครับ เห็นมีจุดที่ราคาหุ้นเคย break down ลงไป หรือมีการเปิด gap ลงไป อาจจะเป็นโซนจุดต้านในภาพระยะกลางแล้วกันนะครับ ผมขอเลือกแนวต้านของตัวกราฟอยู่ที่ราคา สามสิบหก บาท ราคาตรงนี้ยังคงดูน่าสนใจแนวรับราคา สามสิบสอง บาทครับ อิชิเป็นหุ้นที่เชียร์ไปในสัปดาห์ที่แล้วเป็นหุ้นที่เชียร์ในช่วงบ่าย ให้ราคาเป้าหมายที่ราคา เก้าบาทสามสิบ ก็ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ราคาปิดดีเลยครับ ปิดที่ราคา แนวต้านที่ให้เอาไว้นะครับ ที่ราคา เก้าบาทสามสิบ วันนี้ราคาขยับขึ้นมาจริง วันนี้ก็ต้องถือว่าราคาหุ้นดูจะร้อนแรงต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าดูจากราคาในรอบที่ผ่านมาราคาเคยทำไฮไว้ที่ราคา เก้าจุดสี่ห้า ผมขอมองจะเป็นแนวต้านถัดไปแล้วกันนะครับ เบรก เก้าบาทสามสิบ อาจจะลุ้นขึ้นไปถึงราคาประมาณสัก เก้าจุดสี่ห้า ได้ครับ ดูจาก volume นี้ของตัวอิชิก็ยังถือว่าวันนี้ volume ดูใช้ได้ทีเดียว ส่วนคำถาม บี ดี เอ็ม เอส ใน YouTube ถามมา ราคาตรงนี้เข้าได้หรือยัง ตัวนี้เป็นตัวที่เราเชียร์ครับ เรากลับมามองในส่วนตัวกลุ่มโรงพยาบาลละ โดยเฉพาะโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ทั้งลุ้นในเรื่องตัวงบไตรมาสสาม ไตรมาสสี่ ที่น่าจะมีโอกาสการทำได้ดีเมื่อเทียบไตรมาสสอง ไตรมาสสาม เป็นช่วง high season น่าจะได้เห็นในเรื่องตัวจำนวนผู้ป่วยในประเทศครับ น่าจะเพิ่มขึ้นไม่ยาก อันนี้เป็นช่วง high season อยู่แล้ว แต่ไตรมาสสี่นี่จับตาครับ อันนี้จะเป็น key point เลยก็คือจำนวนผู้ป่วยชาวต่างชาติที่แต่เดิมหายไปหายไปเลยแหละ เรียกว่าหายไปเลยนะครับ ส่งผลให้กำลงกำไรแย่ แต่ว่าถ้าเริ่มมีมาตรการควบคุมโรคได้ มาตรการในแง่ทางรัฐบาลเองนะครับ มีมาตรการที่อาจจะดึงนักท่องเที่ยวหรือผู้ป่วยชาวต่างชาติที่กลับเข้ามาได้เนี่ย อันนี้เรามองว่าจะเป็นปัจจัยบวกในไตรมาสสี่ แล้วก็ได้ทำให้ในแง่ของตัวกำไรมีโอกาสฟื้นตัวได้ไม่ยากครับ เพราะฉะนั้นตัว บี ดี เอ็ม เอส ราคาหุ้นจริงๆค่อนข้างสวยนะครับ ผมมองลงมารอด้านล่างแล้ว นี้ราคาขยับขึ้นมาถือว่าดีทีเดียว ราคาขยับขึ้นมา ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ นะ เบรกขึ้นมาด้วยสวยครับ ผมมองระยะกลางน่าจะมีโอกาสการขยับได้ แนวต้านด้านบนนะครับ ยี่สิบสอง บาท จะเป็นแนวต้านระยะกลาง บี ดี เอ็ม เอส ราคาตัวนี้เข้าได้ไหม แนะนำเป็นการทยอยซื้อได้ครับ จ้ะนะครับมีคำถามอีกคันอีกท่านหนึ่งนะครับถามมา ซี เค ในใน เฟซบุ๊ก นะครับ ซี เค พี ครับ ตัวนี้อยู่ในกลุ่มทางด้านของตัวโรงไฟฟ้าแต่ผมมองโครงสร้างตัวนี้ของตัว ซี เค พี เนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยนะครับเป็นหุ้นที่โครงสร้างที่เป็นรูปแบบขาขึ้นมาตลอดเพราะฉะนั้นโครงสร้างแบบนี้ผมมองคือราคาหุ้น ยังไม่เห็นโครงสร้างในการเปลี่ยนเทรนหรือมีการหลุดแนวรับนะครับยังคงมองลักษณะของการเล่นเป็นลักษณะการ step up ขึ้นไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นคาดหวังก็คือการทำฐานราคาที่มีการยกสูงขึ้น แล้วก็ทำในส่วนตัวยอดหรือจุดสูงสุดใหม่เนี่ยจะต้องมีการยกสูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นตัว ซี เค พี วันนี้ราคาอยู่ประมาณเกือบเกือบหกบาทแล้วนะครับก็ลุ้นการ break high น่าจะไม่ยากครับสังเกตดูคือ volume มาเมื่อไหร่เนี่ยราคาน่าจะจุดติดแล้วก็น่าเห็นราคาค่อนข้างจะวิ่งได้ค่อนข้างดีครับก็คือระเบิดขึ้นไปเพราะว่าจะเป็นการเบรกตำแหน่งทำ new high นั่นเองนะฮะก็รอ volume ครับวันนี้ volume ครึ่งเช้าตัว ซี เค พี ดูจะ volume จะบางๆนะวันนี้ volume อาจจะยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ ก็แต่อย่างไรก็ตามทรงโครงสร้างยังดูสวยนะครับผมมองว่ายังลุ้นไปต่อ น่าจะได้ครับ ส่วนตัวสวัสด์นะครับมีท่านผู้ชมถามมาครับวันนี้เชียร์ไปเป็นยังไงบ้างก็ราคาหุ้น ยังถือว่าโอเคครับราคานะครับยังอยู่บริเวณโซนกรอบแนวรับหรือโซนซื้อที่ให้เอาไว้ครับโซนแถวสัก สี่สิบหกถึงสี่สิบแปด ดูน่าสนใจผมมองคาดหวังน่าจะมีโอกาสการ break high ในรอบสัปดาห์ขึ้นไปได้นะครับ ท่านผู้ชมถามมาแบมเข้าซื้อตอนนี้ได้ไหม ตอนต้นรายการพูดถึงไปว่างบออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับออกมาเพียงแค่ร้อยกว่าล้านนี้ต่ำกว่าที่เราคาดการณ์คราวนี้ราคาวันนี้ก็น่าจะสะท้อนครับกับในเรื่องตัวงบที่ออกมาไม่ค่อยดีราคา มีการเปิดแก็บวันนี้กระโดดลงมาเลยนะครับลงมาด้านล่างเลยนะครับราคาตอนนี้อยู่เทรดบริเวณ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ เนี่ยผมมองถือว่าเป็นโซนด้านล่างทีเดียววันนี้ volume ดูจะค่อนข้างออกมาเยอะทีเดียวนะครับอาจจะเป็นเรื่องงบด้วยนะครับที่เมื่อกี้เรียนไปคราวนี้ตัวแบมมองยังไงจริงลงมากรอบล่างแล้วมอง outlook ไตรมาสสามน่าจะมีโอกาสทำกำไรหรือกำไรน่าจะฟื้นตัวได้เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ผมคิดว่าน่าสนใจครับอาจจะเป็นจุดที่ต้องมาเฝ้าละนะครับแต่สิ่งที่จะยืนยันว่าราคาหุ้นตรงนี้มีลุ้นการฟื้นตัวกลับนะครับท่านผู้ชมอาจจะกำลังมองจังหวะการเทรดหุ้นตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมติซื้อไปแล้วราคาตรงนี้ที่เปิดไปราคาลงมาวันนี้อาจจะเป็นโอกาสหรือท่านผู้ชมที่ซื้อไปแล้วนะครับพรุ่งนี้ครับจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ต้องมาดูนิดนึงก็คือราคาหุ้นถ้าสามารถยืนครับแล้วก็ไม่มีโลใหม่นะครับก็คือวันนี้โลทำไว้อยู่บริเวณ ยี่สิบสาม บาทนะครับถ้าวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีโลใหม่ราคาลุ้นการฟื้นตัวกลับครับอย่างรอบที่แล้วครับราคาหุ้นแบมเล่นคือลงมาแรงทีเดียวนะครับแล้วก็ราคาหุ้นใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ สามถึงสี่ วันราคายืนไม่มีนิวโลใหม่ราคามีการทะลุกลับไปได้เลยอันนี้ก็น่าจะเป็นโครงสร้างตัวหุ้นแบมที่ผมคิดว่าราคาลงมาตรงนี้ดูค่อนข้างน่าสนใจครับ มินท่านผู้ชมถามมามีโอกาสทะลุราคา ยี่สิบสาม บาทในรอบสัปดาห์นี้ไหมโอเคครับมาดูหุ้นมิน โอ้โหราคาตอนนี้ ยี่สิบสองบาทแปดสิบ แล้วครับ ยี่สิบสาม บาทผมมองว่าไม่น่ายากครับไม่น่ายากดูจากโครงสร้างดูจากเรื่องของทรง pattern โครงสร้าง price pattern ยังดูสวยอยู่ครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมถามมา ยี่สิบสาม บาทในสัปดาห์นี้ไหมมีโอกาสทะลุไหมผมมองว่า มีโอกาสครับนะครับน่าจะทะลุได้ไม่ยากส่วนตัวปูนใหญ่ก็ได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วครับว่าวันนี้ราคาหุ้นค่อนข้างร้อนแรงนะครับมีประเด็นเกี่ยวกับการซื้อหุ้นตัวแม่สามารถจะไปจองสิทธิ์ซื้อตัว เอส จี เอส ซี จี พี ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ sentiment วันนี้ปูนใหญ่วันนี้กระโดดขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับวันนี้ดูจากชาร์ตครับโครงสร้างเป็นยังไง นะครับโครงสร้างรอบที่แล้วถือว่าเล่นไม่ดีนะครับผมมองคือจริงเนี่ยราคาที่มันลงมาถึงประมาณสามร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยจริงกำลังมองหาจุดกลับตัวครับเพราะว่ามันลงมาในภาพที่เขาเรียกว่า oversold ในภาพ indicator ในเชิงเทคนิคละจริงเรารอจังหวะก็คือจะให้ราคาหุ้นปูนใหญ่ในสัปดาห์นี้เนี่ยฮะราคายืนยืนย่ำๆแล้วก็ไม่มี low ใหม่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะกลับมาเชียร์เพราะว่าเรามองในเรื่องธุรกิจของเขาเนี่ยไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยยังมองว่าธุรกิจของเขายังมีโอกาสฟื้นตัวซีเมนต์ chemical packaging เนี่ยถือว่ามาทรงดีทีเดียวครับตั้งแต่ไตรมาสสองแล้วเห็นได้ว่าวันนี้ราคาหุ้นแหมเปิดค่อนข้างร้อนแรงไปหน่อยครับมีการเปิด gap ด้วยก็แปลว่าวันนี้ต้องมีแรงซื้อมหาศาลทีเดียวครับดันราคาหุ้นปูนใหญ่เปิด gap แล้วกลับขึ้นไปถึงบริเวณโซนสามร้อยเกือบเกือบสามร้อยหกสิบเลยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นตำแหน่งจุดต้านครับตรงนี้เส้นสีขาวครับแต่ถ้าทรงมา pattern แบบนี้การเบรกขึ้นมาแบบนี้นะครับเปิด gap มาแบบนี้นี่ผมคิดว่าในภาพระยะสั้นนะครับถัดไปในวันนี้เนี่ยลุ้นปิดสวยๆหน่อยครับถ้าปิดแถวโซนบริเวณสามใกล้ๆกับสามร้อยหกสิบ บาทได้เนี่ยพรุ่งนี้ได้ลุ้นนะผมคิดว่าราคาหุ้นมีโอกาสที่จะเห็นการขยับขึ้นต่อครับจากตัวปูนใหญ่ก็น่าจับตาครับวันนี้ดูจาก volume แล้วก็ข่าวที่เข้ามาเป็นปัจจัยหนุนต่อหุ้นตัวปูนใหญ่ได้ดีทีเดียวครับ คุณ คุณเป็ดนะครับถามมา เอ เอส นะครับตัวกลุ่มยานยนต์ อ่ากลุ่มยานยนต์ราคาจริงยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณ เก้า บาทนะครับก็น่าจะเป็นจุด ตรงกรอบนะครับไซด์เวย์นะครับราคาตรงนี้นี่รู้สึกว่าทดสอบมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ยังไม่ผ่านแต่จริงในกลุ่มยานยนต์เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วนี่มีประเด็นที่เข้ามาเหมือนกันนะครับก็คือประเด็นกับทางมาตรการของภาครัฐที่บอกว่าอาจจะมีการไปซื้อรถใหม่แล้วก็สามารถจะลดหย่อนภาษีได้อันนี้คงจะเป็นการเข้าครม.แต่คิดว่ายังไม่ได้เห็นภาพออกมาเป็นความชัดเจนครับว่ามาตรการนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวรอครับเอาเป็นว่าราคาหุ้นตัวส่วนตัวกลุ่มยานยนต์ตอนนี้ก็ราคาหุ้นผมคิดว่าคงจะลงมาล้อละนะครับแต่ถ้ามีมาตรการพวกนี้เข้ามาหนุนเนี่ยน่าจะทำให้ราคาหุ้นมันกลับตัวได้ไม่ยากก็รอข่าวดีครับราคาในส่วนตัวชาร์ตเนี่ยต้องรอเบรกราคาที่ เก้าบาทห้าสิบ ครับถึงจะสวยนะตรงนี้ก็อยู่ในกรอบตรงนี้มานานพอสมควร อ่ะนะครับ มีท่านถามมานะครับ อาร์ เอส Media อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ดีครับ เป็นตัวที่ค่อนข้าง performance ราคาดีสุด เป็นตัวที่กำลงกำไรเติบโตดีสุดครับ ในธุรกิจตัว Media หรือทีวีดิจิตอลนะครับ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นสะท้อนได้ดีทีเดียว ตอนนี้ราคา สิบเก้า บาท ขึ้นมาที่ราคา สิบเก้า บาท ยี่สิบ นะฮะก็ถือว่าโครงสร้างดูยังสวยอยู่นะครับ ถึงแม้ราคาจะมีการย่อลงมาบ้าง แต่ว่าผมมองว่าราคาทรงยังเป็นโครงสร้างที่เป็นรูปแบบขาขึ้นชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นจุดที่กำลังที่มองต่อคือจุดไหนบ้างที่เป็นจุดที่ต้องระวังเนี่ยผมมองไว้ สอง จุดแล้วกันสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะเป็นการเทรดเป็นลักษณะการเล่นเป็นรอบระยะสั้นหน่อยระยะกลาง สั้นถึงกลางเนี่ยมองแนวรับคือราคา สิบแปดบาทห้าสิบ ใช้จุดตัวนี้เป็นจุดปิดความเสี่ยงนะครับ แต่ท่านผู้ชมที่บอกว่าต้องการจะมองภาพยาวเลยเป็นระยะยาวเลยเนี่ยนะครับใช้บริเวณ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ เป็นจุดปิดความเสี่ยงครับ ก็ใส่ไว้ในส่วนตัวราคาที่ trailing stop ในโปรแกรมก็ได้ครับ เป็นตัวช่วยแล้วกันเอาเป็นว่าราคารอบนี้ตัว อาร์ เอส ยังคาดหวังการ break high ขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าในแง่ของตัวงบไตรมาสสามไตรมาสสี่น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะทำได้ดีครับ แล้วก็เป็น top pick ในกลุ่มนี้ด้วยครับ โอเคคำถามวันนี้อ่ะอีกตัวหนึ่งครับ H-Tech ราคาตอนนี้ สองจุดหกแปด ครับ วันนี้ดูจากราคาขยับขึ้นมานะครับ อยู่บริเวณเส้นสีขาวนี้ได้ถือว่าดูใช้ได้ volume วันนี้ดูจะกลางๆครับ วันนี้ราคาต้องลุ้นปิดครับ วันนี้ปิดสวยๆหน่อยนะครับ เหนือเส้นสีขาวคือสักประมาณ สองบาทเจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ย ผมคิดว่าถ้าปิดแบบนี้เนี่ยอาจจะลุ้นการกลับตัวได้ในวันถัดไป ส่วนกรอบด้านบนระยะสั้นเนี่ยมองที่ราคา สองบาทเก้าสิบ ครับสำหรับตัว H-Tech ขึ้นได้ไหมมีโอกาสครับวันนี้ขึ้นมาทะลุเส้นสีขาวขึ้นมาเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ โอ เอส พี ตัวนี้ใช้ได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เรายังเชียร์นะครับ ในเชิงกลยุทธ์เราก็เชียร์ครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นในกลุ่มน้ำดื่มที่เรามองธุรกิจในช่วงไตรมาสสามเนี่ยน่าจะทำได้ดีต่อเนื่องครับ ตั้งแต่ไตรมาสสองแล้วเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างโตดีทีเดียวค่อนข้างหายากนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมที่โตทั้งไตรมาสสองไตรมาสสามรวมไตรมาสสี่อาจจะโตด้วยเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น โอ เอส พี ค่อนข้างดูราคาหุ้นน่าสนใจ ผมมองว่าตัวนี้เหมาะกับการถือในภาพระยะกลางเลยนะครับ เพราะว่าราคาหุ้นปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่ โครงสร้างชาร์ตก็เห็นในภาพก็คือว่าลงมาโซนบริเวณ สามสิบแปด บาทเนี่ยสู้ทุกทีเด้งทุกทีเนี่ยก็มองตรงนี้เป็นตำแหน่งแนวรับนะครับ ส่วนกรอบด้านบนผมคิดว่าระดับราคาตั้งแต่ สี่สิบสาม บาท สี่สิบสี่ บาทขึ้นไปเนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนตัวหุ้นที่ท่านผู้ชมวันนี้ถามมานะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับกับรายการ Stock Signal นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ